เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ถ้ามองในส่วนของปัจจัยที่ยังคงเป็นแรงหนุนในฝั่งของตัว Set ห้าสิบ Index Future แล้วก็ในส่วนของตัว Brent Crude Oil Future เนี่ยก็คงเป็นในส่วนของ ความเห็นในเรื่องของ แนวโน้มเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะยังคง มีแนวโน้มจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อนะคะ จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมา ล่าสุดเนี่ยในส่วนของตัวเลขสินค้าคงทนของสหรัฐที่ออกมา ค่อนข้างแข็งแกร่งเมื่อคืนนี้ แล้วก็ในส่วนของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเองที่ ยังคงสดใส ก็ทำให้ดูเหมือนจะมีความคาดหวังมากขึ้นว่าตัวเลขแรงงานที่จะมีการรายงานออกมาในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงจะออกมาดี แล้วก็ อาจจะต้องตามดูว่าจะบ่งบอกในเรื่องของแนวโน้มการดำเนินการในเรื่องของการผ่อนคลายทางการเงินของเฟด ในระยะถัดไปอย่างไร ขณะที่ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ยเมื่อวานปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งต่อเนื่อง เป็นวันที่สี่ อาจจะเริ่มชะลอตัวลงบ้างในวันนี้ ก็คงต้องจับตาดูในส่วนของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดที่จะมีขึ้นในช่วง สอง วัน ว่าจะมีความเห็นในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็การดำเนินการในเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยจะยังคงเห็นการผ่อนคลายทางการเงินออกไป ต่อหรือไม่ แต่ว่าประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือในส่วนของ Fund Flow นักลงทุนต่างชาติที่กลับมาขายสุทธิในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เมื่อวาน หกร้อยยี่สิบแปด สัญญา แล้วก็ ขายในส่วนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นวันแรกในรอบ สิบเอ็ด วันทำการจำนวน ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าในส่วนของ Fund Flow เองเนี่ยแม้ว่าจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดแต่เราก็ยังมองว่ายังไม่น่าจะไหลออกไป อย่างเร็วในช่วงนี้ก็ถ้ามีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างก็อาจจะทำให้เห็นความผันผวนของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม บ้าง แต่ก็ยังมองว่าแนวโน้มน่าจะผันผวนอิงทางปรับขึ้นไปทดสอบระดับ เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดได้ในวันนี้ ก็ยังให้เราทำกำไรสถานะรองออกไปบางส่วนที่บริเวณดังกล่าว โดยสถานะใหม่รอย่อตัวแล้วก็ไม่หลุดระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุดเพื่อเข้าเปิดลอง ทั้งนี้ก็ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนทั้งหมดถ้าหากว่าหลุดระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุดลงไป ส่วน Gold Future เองเนี่ยก็มองในส่วนของแรงซื้อคืนที่มีเข้ามาใน ทองคำหลังจากที่ลงไปทดสอบโลในช่วง สอง สัปดาห์ครึ่งบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง เหรียญเมื่อคืนนี้ ก็ทำให้ช่วงเช้าเนี่ยกลับขึ้นมาทรงตัวใกล้ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญต่อออนซ์ โดยนักลงทุนเองก็ยังคงจับตาอย่างใกล้ชิดต่อการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แต่ดูเหมือนว่า ความคาดหวังในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ เศรษฐกิจโลกเองเนี่ยยังกระตุ้นให้นักลงทุนเนี่ยขายทำกำไรในส่วนของทองคำออกมาแล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าถือในฐานะสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย นอกจากนี้เนี่ย ล่าสุดในส่วนของประเด็นการขยายอำนาจการกู้ยืมของรัฐบาลสหรัฐออกไปเนี่ยก็ทำให้ Fitch Rating เนี่ยออกมาให้ความเห็นว่าข้อตกลงดังกล่าวจะช่วยลดความเสี่ยงในระยะอันใกล้ต่ออันดับความน่าเชื่อถือที่ระดับ Triple A ของสหรัฐ จึงทำให้นักลงทุนเนี่ยยิ่งลดในส่วนของการถือสถานะทองคำลงอีก จึงมองว่าถ้ามีการ rebound ขึ้นได้บ้างในวันนี้ในส่วนของราคาทองคำ spot ก็ยังน่าจะชะลอตัวแถว หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญ ยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาอีกครั้งทดสอบระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ และถ้าหลุดลงไปก็ยังมีแนวโน้มจะไหลลงต่อไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก เหรียญ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ จี เอฟ จี สิบสาม เนี่ยเรามองว่าก็ยังน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบทางลง ได้ต่อ แล้วก็การ rebound ระหว่างวันยังเป็นไปอย่างจำกัด โดยส่วนหนึ่งเนี่ยค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยก็ ดูเหมือนจะเป็นลบต่อทิศทางของราคา จี เอฟ จี สิบสาม ในวันนี้ด้วย แนะนำให้ถือสถานะ short จี เอฟ จี สิบสาม ต่อเพื่อรอทำกำไรเมื่อปรับตัวลงทดสอบระดับ สองหมื่นสามพันหกร้อย ถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนสถานะใหม่เนี่ยยังเน้นเป็นการ short โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ย ส่วนตัว Brent Crude Oil Future เรามองแนวโน้มน่าจะ ยังผันผวนในกรอบขาขึ้น แต่ว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยก็ยังมีลุ้นว่าตัว บี อาร์ จี สิบสาม เนี่ยจะปรับตัวขึ้นทดสอบระดับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทได้ตามในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็มีลุ้นที่จะผ่านระดับ หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญขึ้นไป โดยถ้าดูในส่วนของตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งเมื่อคืนนี้ ก็ทำให้นักลงทุนคาดหวังมากขึ้นในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงานของสหรัฐ ว่าจะเป็นแรงหนุนต่อความต้องการใช้น้ำมันจากสหรัฐเองที่เป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง สูงสุดในส่วนของ การบริโภคน้ำมันเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในโลก ส่วนความไม่สงบในแถบตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาเนี่ยยังคงเป็นแรงหนุนเชิงบวกต่อราคาน้ำมันในช่วงนี้ นอกจากนั้นเนี่ยล่าสุดในส่วนของราคาน้ำมันยังได้รับปัจจัยบวกจากข่าวการปิดโรงกลั่นน้ำมันในรัฐนิวเจอร์ซีย์ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดน้ำมันเบนซินทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐ อย่างไรก็ตามเนี่ยคงจะยังต้องติดตามดูในส่วนของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจจากฝั่งยูโรโซนแล้วก็สหรัฐในวันนี้ โดยระหว่างวันเนี่ยจะมีรายงานตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของยูโรโซนแล้วก็คืนนี้เนี่ยจะมีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่ของสหรัฐออกมา ถ้าออกมาค่อนข้างดีกว่าที่คาดก็ยังน่าจะเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์แล้วก็ในส่วนของ บี อาร์ จี สิบสาม แนะนำในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนยังคงให้ถือสถานะลอง บี อาร์ จี สิบสาม ต่อเพื่อรอทำกำไรในระดับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่วนสถานะนับใหม่เนี่ยเราเน้นย่อตัวก็เข้าเปิดลองได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้มองแนวโน้มกลับมาร่วงลงอีกครั้ง โดยในส่วนของค่าเงินดอลลาร์เทียบกับบาทเนี่ยอ่อนตัวลงมาหลังจากที่มีการฟื้นตัวขึ้นไปใกล้บริเวณ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเมื่อวาน โดยทั้งนี้ก็คงจะต้องตามดูทั้งในเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในภาคแรงงานของสหรัฐเช่นเดียวกับตลาดอื่นๆ โดยในระยะสั้นทิศทางของ Fund Flow ก็ยังน่าจะไหลเข้ามาในตลาดบ้านเรา โดยในส่วนของเมื่อวานเนี่ยแม้จะขายในตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future แต่ว่ายังซื้อสุทธิในตลาดตราสารหนี้ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทมองแนวโน้มในช่วงสั้นเนี่ยเงินบาทน่าจะแข็งค่าลงทดสอบระดับ ยี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ บาท ส่วน ยู เอส ดี เอฟ สิบสาม มองว่าใกล้จะหมดอายุในอีก สอง วันทำการแล้วน่าจะเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของ ยู เอส ดี จี สิบสาม มากกว่า ซึ่งมีโอกาสจะหลุดระดับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า บาทลงมา แนะนำให้ปิดลอง ยู เอส ดี เอฟ สิบสาม ส่วนที่เหลือแล้วก็กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short ยู เอส ดี จี สิบสาม โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ